สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
30 ยังแจ๋วคงจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีเรื่องดีๆมาฝากเพื่อนกันกับข้อดีของการมีแฟน 30 บวกนิดๆหนุ่มๆต้องมาฟังกันนะครับเพราะว่าอะไรล่ะครับหนุ่มๆหลายๆคนมักจะเลือกแฟนที่เด็กกว่าตัวเองนั่นเองเพราะเธอช่างน่าเอ็นดูน่ารักน่าทนุถนอมขี้อ้อนเอาใจเก่งอะไรก็ตามแต่แหละครับแต่ขอบอกไว้เลยว่ามีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่มีอายุมากกว่า 30 มันดีกว่าเด็กๆนะครับเพราะสาวๆ30 บางคนดูแลตัวเองดีมากๆซึ่งหน้าตากับอายุอาจจะไม่มีใครเชื่อเลยก็ได้ว่านั่นอายุ 30 กว่าแล้วมาดูกันเลยดีกว่านะครับถ้าหนุ่มๆมีแฟนที่มีอายุมากกว่ามันดียังไงทำไมหลายๆคนถึงชอบกันนักนะครับนาย ข้อดีของการมีแฟนอายุ 30 บวกหนุ่มๆต้องฟังนะครับ มาเริ่มกันที่ 1 เพราะว่าสาวๆอายุเท่านี้จะมีความเป็นผู้ใหญ่เข้าใจอะไรได้ง่ายมากๆไม่เอาเรื่องเล็กๆมาเป็นปัญหาเพราะเธอเองก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมีอะไรให้ทำอีกต้องเยอะแยะคบสาวรุ่นนี้จะไม่ค่อยมีเรื่องงุ้งงิ้งเท่าไหร่นะครับ 2. เข้าใจความรู้สึกด้วยประสบการณ์ชีวิตพบปะผู้คนมาเยอะจึงเข้าใจโลกเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างไม่ว่าจะสุขหรือว่าทุกข์เธอจะเข้าใจความรู้สึกของคนรักมากกว่าสาวๆที่มีอายุน้อยหลายเท่าเลยนะครับ 3. เธอจะไม่เปลี่ยนไปสาววัยนี้ส่วนใหญ่จะเลยช่วงค้นหาตัวเองถ้าคุณเจอในช่วงอายุนี้หรือเห็นเธอเป็นยังไงเธอก็จะเป็นอย่างนั้นไม่ต้องกังวลว่าคบกันไปเธอจะไปเจอชีวิตใหม่สังคมใหม่แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนั่นเอง 4. ไม่ต้องดูแลมากแถมยังดูแลแฟนได้สาววัยนี้มักจะดูแลตัวเองได้แถมบางคนยังอึดอัดที่จะมีคนคอยเอาใจใส่มากจนเกินไปแฟนของสาวรุ่นนี้จึงไม่ต้องเหนื่อยกับการดูแลเธอมากนักแต่ควรหันไปเน้นใส่ใจในความรู้สึกและเป็นที่ปรึกษาให้เธอส่วนการดูแลคนรักนั้นเมื่อเธอรู้จักวิธีดูแลตัวเองมากตามประสบการณ์เธอก็จะดูแลเขาได้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ 5. เป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีสาววัยนี้มีประสบการณ์ทั้งในการใช้ชีวิตและเรื่องงานมากกว่าสาวที่มีอายุน้อยยิ่งถ้าเป็นสาว working woman ยิ่งอายุมากก็จะยิ่งเก่งซึ่งเธอเองสามารถเป็นเพื่อนคู่คิดให้คนรักและช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆได้รวมถึงการเป็นคู่ชีวิตที่ดีด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับ 6. รักจริงหวังแต่ง สาววัยนี้ถ้าคบใครมักจะคิดเรื่องการใช้ชีวิตคู่ ต่างจากการเป็นแฟน เธอจะมีความอดทนมากขึ้น เพราะรู้ว่าการใช้ชีวิตด้วยกัน ต้องรู้จักอดทน แล้วก็ให้อภัย ถ้าเป็นตอนสาวๆ ไม่ดีก็หาใหม่สำหรับหนุ่มๆ ที่อยากสร้างครอบครัวกับสาววัยนี้ บอกได้เลยนะครับ ว่าเธอพร้อมใช้ชีวิตคู่กับคุณ นอกจากนี้สาววัยนี้มักจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคง และจะช่วยกันทำมาหากินได้อีกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนได้รับฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างเลยครับ สาวที่มีอายุเยอะกว่าคุณมีข้อดีเยอะแยะแบบนี้หากหนุ่มๆคนไหนกำลังมีสาวๆวัยนี้เข้ามาในชีวิต ควรรีบศึกษาและรีบคว้าเอาไว้นะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าหลุดมือไปรับรองได้เลยนะครับ ว่าคุณจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีท่านผู้รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ